สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้จะเป็นเรื่องราวของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ ของมิเกลอาร์เตต้ากับลูกทีมของพวกเขาครับ ที่เริ่มต้นฤดูกาลนี้ได้อย่างน่าผิดหวัง หากเทียบกับความคาดหวังที่เกิดขึ้นมาใน สองสาม ฤดูกาลที่ผ่านมา เพราะเมื่อตอนเริ่มต้นครับ การเสริมทัพการเสริมแกร่งของทีมนั้นทำให้แฟนบอลหลายรายครับ มั่นใจว่าฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลที่สำเร็จสักทีครับสำหรับทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลหลังจากไล่ล่าแชมป์กับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้มาเป็นเวลายาวนาน เข้ามาแล้วอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันหน่อย ขออนุญาตย้อนไปเมื่อจุดเริ่มต้น อาจจะไกลซะหน่อยนะครับอาร์เซนอลเนี่ยคือหนึ่งในทีมที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและเกียรติยศที่ไม่อาจมองข้ามได้ครับจากยุคทองของอาร์แซนเวนเกอร์สร้างตำนานไร้พ่ายในฤดูกาล สองพันสาม สองพันสี่ ทีมแห่งกรุงลอนดอนก้าวเข้าสู่ความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครับ เมื่อหมดอาร์แซนเวนเกอร์สู่อูไนเอเมรี่และตอนนี้อยู่ในยุคของมิเกลอาร์เตต้า กุนซือหนุ่มชาวสเปนที่เคยเป็นทั้งลูกทีม เคยเป็นทั้งกัปตันทีมของสโมสร การกลับมาครั้งนี้ในบทบาทที่ท้าทายกว่าเดิมครับ จากจุดเริ่มต้นการเดินทางของมิเกลอาร์เตต้าเข้ามารับงานเป็นกุนซืออาร์เซนอลในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า ท่ามกลางสถานการณ์ทีมที่ไม่ค่อยมั่นคง การเปลี่ยนผ่านผู้เล่นขาดความมั่นใจฟอร์มการเล่นที่ไม่สม่ำเสมอครับ แต่สิ่งที่อาร์เตต้านำมาให้กับทีมในช่วงแรกคือการวางวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนนะสร้างความมุ่งมั่นให้กับทีม ไม่แค่เฉพาะศักยภาพทางเทคนิคครับ เขายังเติมความมั่นใจให้กับนักเตะหลายๆคนครับ ซึ่งถ้าเห็นจากวันแรกที่เขาเข้ารับตำแหน่งเนี่ยจะได้ยินคำให้สัมภาษณ์ที่เขาพูดว่าเราต้องการสร้างทีมที่แฟนบอลภูมิใจ และผู้เล่นทุกคนรู้สึกถึงคุณค่าในสิ่งที่พวกเราทำจากนั้นเขาก็เริ่มเปลี่ยนแปลงรากฐานของอาร์เซนอลนะครับเสริมสร้างผู้เล่นเด็กอะคาเดมี่มารวมกับเด็กที่ซื้อเข้ามาใหม่เอาให้มันถูกต้องถูกตามสไตล์ที่เขาตั้งใจจะทำโมเดลที่เขาย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจากการเป็นผู้ช่วยของเป๊ปกวาร์ดิโอลาเขามีแผนในใจอยู่แล้ว ฉะนั้นผู้เล่นที่ต้องซื้อเข้ามา มันต้องเล่นให้ได้ตามแผนของเขา เขาดึงนักเตะจอมเทคนิคครับ อย่างมาร์ตินโอเดการ์ดเข้ามาคุมเกมในแดนกลาง เสริมนักเตะเกมรับที่สามารถบิวอัพบอลจากแดนหลังได้ จึงซื้อเบนไวท์เข้ามา ซื้อวิลเลียมซาลิบาเข้ามา มีการเปลี่ยนแปลงเทคนิคนิดหน่อยครับ มีการเล่นบอลด้วยการครองบอลมากขึ้น การเคลื่อนที่ที่ชาญฉลาด การ pressing ที่มีประสิทธิภาพ ปรับระบบมาเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือ สี่ สาม สาม แล้วแต่จังหวะเจอทีมไหนอะไรยังไง โดยที่มีมาร์ตินโอเดการ์ดเป็นจุดศูนย์กลางในการสร้างเกมรุก มาร์ติเนลลี่กับซาก้าสร้างความปั่นป่วนอยู่ในแดนหลังของคู่ต่อสู้ ในตำแหน่งปีกที่มีความเร็ว กลางตัวรับใช้ปาเตนะจนกระทั่ง สอง ปีล่าสุดก็ดึงดีแคนไลท์เข้ามา เสริมความแกร่งในแดนกลาง ความสำเร็จในช่วงแรกอาจจะมี เอฟ เอ Cup ครับในปี สองพั พันยี่สิบ เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้น่าจะเป็นอีกหนึ่งถ้วยครับที่เซฟให้อาร์เตต้าในช่วงแรกที่แฟนบอลที่ไม่มีความอดทนเนี่ยอยากจะไล่ออกตั้งแต่ช่วงนั้นเลยแต่ว่าฝั่งของเอดูที่ทำงานด้วยกันมาในช่วงนั้นบอกว่าเอ้าเชื่อกันก่อนเชื่อใจกันก่อนแล้วก็ลุยกันต่อจนมีวันนี้ครับทีมยังคงต่อเนื่องมาเรื่อยๆสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งขึ้นมาเรื่อยๆครับอะไรขาดเติมสิ่งนั้นฤดูกาลก่อนเติมไคฮาแวร์ตเติมยูเลียนทิมเบอร์เติมไคฮาแวร์ตนี่ก็เสริมสร้างเกมรุกเติมทิมเบอร์มาก็เผื่อว่าเกิดอะไรขึ้นในแนวรับก็จะได้มีตัวสำรองนะแม้ปีที่แล้วจะไม่เป็นแบบนั้นครับแต่ปีนี้มันก็มีเพียงแต่ว่าพอมันเริ่มต้นในฤดูกาลนี้ครับสิ่งที่แตกต่างออกไปก็คือปกติแล้วเนี่ยอาร์เซนอลจะเริ่มต้นได้ดีครับก่อนที่เมื่อฤดูกาลจะค่อยๆดำเนินไปอ่ะเขาจะค่อยๆแย่ลงนึกออกไหมกว่ามันจะไปสะดุดก็นู่นแล้วครับหลังปีใหม่ยืนเป็นช้างอยู่บนต้นไม้อยู่ยาวนานครับแล้วก็ไปสะดุดในช่วงท้ายๆแต่ฤดูกาลนี้มันแตกต่างครับนับแต่วันที่เริ่มต้นเปิดฤดูกาลชนะวูฟ สองศูนย์ ชนะแอตตัน สองศูนย์ โอเคดูสกอร์แล้วเหมือนจะสบายแต่หากใครดูรูปเกมจะเห็นเลยครับว่าการชนะแต่ละนัดแต่ละเกมเนี่ยมักจะมีบางสิ่งบางอย่างมาช่วยเหลือมีการเซฟมหัศจรรย์ของดาวิดลายาก็มีเหมือนกันจนกระทั่งเข้าสู่นัดที่สามเท่านั้นครับก็เสียแต้มใหญ่ไปนั่นคือการเสมอกับไบรตันอาจจะเป็นเพราะความผิดพลาดของตัวเองนะการโดนสองเหลืองของดีแคนไลท์ส่งให้เกิดเสียเปรียบให้กับคู่ต่อสู้จนกระทั่งไม่ใช่แค่เสียเปรียบจนกระทั่งเสียไปหนึ่งคะแนนเต็มแต่ว่าจะว่ากันไปตรงๆวันนั้นอาร์เซนอลก็มีโอกาสที่จะทำประตูเพิ่มได้ครับแต่ว่าไม่เฉียบขาดเฉียบคมเอง นัดต่อมาเจอกับสเปอร์ในวันที่เริ่มไม่มีมาร์ตินโอเดการ์ดเรียกว่า FIFA Day ปีนี้นะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ทำร้ายนักเตะอาร์เซนอลลงไปเยอะมากครับอาการบาดเจ็บนักเตะที่ติดมากับทีมชาติและวันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่อาร์เซนอลเริ่มเล่นพรีเมียร์ลีกโดยไม่มีมาร์ตินโอเดการ์ดแต่ก็ยังดีครับที่นัดบุกไปเยือนทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้นสามารถเก็บชัยชนะมาได้จากประตูชัยของกาเบรียลมากันเยสก็เป็นทรงเดิมนะทรงเดิมก็คือสูตร set piece ยังคงทำงานได้อยู่จากนั้นการเสมอในนัดที่สองของศึกพรีเมียร์ลีกก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเพราะว่าทีมนั้นสามารถขึ้นนำแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ครับทั้งๆที่โดนนำไปก่อนจากเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ การเปิดตัวของคาราฟิออรี่การทำประตูขึ้นนำของกาเบรียลมาการเยสเหมือนเดิมลูก set piece ยังคงอันตรายแต่ถ้าว่าก่อนที่จะหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเลอันโดร ทรอสซาร์ไปเสียเหลี่ยม จะบอกว่าเสียเหลี่ยมหรือว่าเสียสมาธิก็ตามครับจังหวะนั้นก็โดนเหลืองที่สองกลายเป็นหนึ่งใบแดงเป็นอีกครั้งที่อาร์เซนอลเกิดความผิดพลาดตรงนี้แล้วทีมก็เสียเปรียบครับแล้วการเล่นสิบเอ็ดตัวกับสิบตัวกับการเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้มันจะจบยังไงนะครับมันเกือบจะจบแบบชัยชนะของอาร์เซนอลอยู่แล้วครับแต่ว่านาทีที่เก้าสิบบวกแปดจอห์นสโตนก็มาหม่งลูกตีเสมอให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้สำเร็จเจ็บปวดแล้วฮะสำหรับแฟนอาร์เซนอลหลังจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นอาร์เซนอลยังคงมีความผิดพลาด ในการเล่นเกมรับ การเล่นเกมรุกก็ดูจะไม่เหมือนเดิม ปกติจะเป็นทีมที่เล่นเกมรุกใส่คู่ต่อสู้ได้อย่างโงหัวไม่ขึ้นใช้คำนี้ได้ แต่ปีนี้อาร์เตต้ามีแผนใหม่ครับ มีการเล่นแบบรัดกุมมากขึ้น เล่นเกมรับมากขึ้น ไม่รู้ว่ามาเปลี่ยนปรัชญาอะไรในตอนนี้นะครับ อาจจะเป็นด้วยการเห็นแล้วว่ารุกมากเกินไป แล้วไม่รักษาผลสกอร์ก็อาจจะทำให้ทีมเสียแต้มได้ แต่กลายว่าปีนี้หลายครั้งมันเล่นรับจนจนมาส่งผลที่ไม่ได้ผลลัพธ์ที่มันโอเค วันชนะเลสเตอร์มานี่ถ้าไม่ได้ประตูท้ายเกมก็ไม่ได้เหมือนกัน เจอกับเซาท์แฮมป์ตันก็ได้ประตูแบบได้ประตูจากจังหวะฉาบฉวยนะครับจนกระทั่งสุดท้ายแพ้กับบอร์นมัธด้วยปัญหาเดิมครับ ความผิดพลาดของผู้เล่นของตัวเองอ่าการจ่ายบอลพลาดลูกนั้นของทรอสซาส่งผลให้ซาลิบาต้องเสียบแล้วก็เสียใบแดง การเสียแต้มทั้งสามเกมครับเกิดจากเรื่องแบบนี้หมดเลยจนกระทั่งเจอกับลิเวอร์พูลครับเสมอกันไป สองสอง อันนี้ก็เป็นหนึ่งแต้มที่สำคัญ แต่ถ้าเลือกได้อาร์เซนอลคงจะอยากได้สามแต้มมากกว่า แพ้กับนิวคาสเซิล เสมอให้กับเชลซี ทีมเริ่มเก็บแต้มไม่ได้ เริ่มเกิดอาการฝืดเคืองในวิธีการเล่นของนักเตะอาร์เซนอล จุดนี้แหละครับ เลยต้องบอกว่าถึงเวลาแล้วที่อาร์เซนอลกับลูกทีมของอาร์เตต้าต้องกด restart สักทีหนึ่งครับ run เครื่องกันใหม่ แก้ระบบกันใหม่สิ คืนสติกันหน่อยสิ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับทีมปืนใหญ่ในเวลานี้ครับ ตั้งใจกันมากว่าปีนี้แฟนบอลของอาร์เซนอลจะได้เฮสักทีหนึ่ง หลังจากที่ฤดูกาลก่อนทำเสื้อมาเลยครับ เพื่อจะให้มันคล้ายให้มันใกล้เคียงกับ ครั้งที่เป็นแชมป์ไร้พ่าย สุดท้ายก็ไม่สำเร็จ ผ่านมาถึงปีนี้อาร์เตต้าประกาศตั้งแต่วันสุดท้ายของจบฤดูกาลว่าปีนี้เราต้องทำได้ ต้องทำได้สักครั้งแหละ อันดับคะแนนเนี่ยห่างจาก ลิเวอร์พูลเนี่ยเก้าคะแนน มันยาวไกลนะครับ แต่ในทางกลับกันหนทางก็ยังอีกยาวไกลเช่นกัน ลุ้นไปด้วยกันนะครับ แฟนปืน แฟนอาร์เซนอลทั้งหลายนะ ผมก็แอบเอาใจช่วยทุกทีมแหละ <laughs> นะสำหรับวันนี้ก็เป็นเรื่องราวแบบนี้ของทีมปืนใหญ่ปืนโตนะที่ฟอร์มนั้นไม่ใหญ่ไม่โตเหมือนที่ควรจะเป็นเลยครับ พูดคุยกันหน่อยครับว่าคิดเห็นอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับอาร์เซนอลในช่วงเวลานี้ เป็นเพราะอะไรครับ เจ็บเยอะเสียสมาธิ หรือว่าต้องเสริมใครสักคนเข้ามาในตลาดหน้าหนาวนี้ พูดคุยกันหน่อยครับ พูดคุยกันแล้วไม่จุใจ เดี๋ยวมาคุยกันต่อในไลฟ์สดกับพวกเราชาวสปอร์ตบาร์เหมือนเดิม วันนี้ลาไปก่อนครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ